จะเหลี่ยมหรือเปล่ามึงจะเหลี่ยมหรือเปล่ามันกำลังคิดอยู่ตอนเนี้ยมันกำลังคิดอยู่มันจะเอายังไงดีเอาดิมึงจะเอายังไง
อ้าวอ้าวอ้าวมันถือปืนแล้วอ้าวอ้าวอ้าว
ไอ้ควาย พีเอ็มไปเที่ยวเชียงใหม่สนุกไหมสนุกครับผมอากาศหนาวมากเลยบนดอยนะแต่ถ้าเกิดข้างล่างอ่ะไม่ไม่หนาวเลยร้อนมากเลยร้อนเหมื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 อนจังหวัดทั่วไปเลยอ่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
แต่ว่าบนดอยแม่งหนาวจริงแม่งหนาวแบบ โหหนาวแบบ แต่ว่าอากาศดีมากเลยมีไม่มีมลพิษเลยมีแต่มีแต่ธรรมชาติเดียวเลยชอบมากเลย ไปสองรอบแล้ว อยากได้เสื้อฟรีทำไงครับผมกด supporter ครับเดือนละเก้าสิบเก้าบาทครับไม่มีเสื้อฟรีนะครับเพจพีเอ็มนะฮะ ขอบคุณสามสิบห้าดาวจากบางจาขอบคุณนะครับขอบคุณดาวฟรีทุกๆคนเลย
ว้า ฮาตีหนึ่งลงกับเราด้วยอะสิวะ
จะลงบนไอ้นี่ก็ไม่ทันละโอ้โหเยอะจัดเลยอ่ะ โอ้มันได้ปืนอ่ะ อุ้ยกูโดนว่ะ สวย ตามล่ากูเหรอไอ้ควายมาดิ
ไม่เงยสามตัวเลยมาที่จอร์ดเนี่ย ไม่มีปืนเลยอ่ะ
เอากูไม่มีเอาไม่มีไอ้วอกูลืมไปโอ้กูยิงดาวไปสองสามตัวแล้วแม่งเอ้ย ไอ้โก้ห้ามตายทำไงก็ได้มึงห้ามตายอ่ะ ทำไงก็ได้มึงกระโดดออกไป ง่ายกว่า โอ้ยกูยิงดาวไปสามตัวแล้วแม่งเอ้ย อุ้ยกูก็ก็ก็อุ้ยกูเสียวตูดแม่ง
เยอะจะไหวเลยเยอะมากโอ้มีตัวอีก
ไอ้บ้าเอ้ย
พี่โก้ใจมือหันไปยิงโอ้มือก็มี
ไม่ได้ดูหลายวันคิดถึงจังเลยพี่คิดถึงเหมือนกันครับ
กันยิงกัน
โอ้โหไม่มีทุกที่เลยว่ะ ไหวเดี๋ยว
เดือดว่าเดือดว่า
เฮ้ยตัวพี่ตัว มาดิมาดิ
แม่มาเด้มาเด้พี่ก็มาเด้
มาดิมาดิ
เอาเหรียญมาเด้เอาเหรียญมาเด้
มาดิ สวยทำดี มาแล้วครับ
พี่คุณดูบอกว่าตายหมด
งั้นลงไก่กู้ก่อนเลยแล้วกัน
ไม่หมดหรอกครับ เอ้า ดีดอกก่อน
ไหวไหวน้องไหว อยู่อยู่ชั้นสองชั้นสองระเบียงชั้นสองระเบียง
ไปพี่โก้ตายไปแล้ว แอะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไม่ได้หัว พี่โก้สวย
ชั้นสองระเบียงชั้นสองระเบียง
แล้วเบียร์จะลงมา สวย สวยเอ๊ะ
นี่ไง จี สิบแปด ยิงหัวแม่งเลยมาดิ
สวยเบียร์สวยสวยเบียร์สวยจุ๊บนายจุ๊บนาย
แต่มันไม่มีเหรียญเลย ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ มีตัวอยู่ใต้ตีนพี่
เพื่อนมันน็อกยัง
น่าจะยังว้าสวย
นี่ไง โอ้โหผมก็พูดตั้งนานลืมเปิดไมค์แม่งเอ้ยแต่พี่เอ็มก็ตอบนะ
สวย
แม่งเอ้ย
จุ่มหน่อยจุ่มหน่อยจุ่มหน่อยจะกลับไปเอามัน
กูไม่มีเหรียญครับน้องกูไม่มีเหรียญเลย
ผมมีร้อยเหรียญพี่เอ็มผมมีร้อยเหรียญ
มีศูนย์เหรียญเลยกูไม่ได้เก็บของเลย
กลับพี่เอ็มกลับไปเอาดีกว่าผมว่าไหวป่ะ
อ่าได้ดิ ไม่มีไอ้วอลสักลูกเลยนะ
ผมมีอยู่ห้าลูกนี่มาเอาดิ
อ่าได้ดิได้ดิ ทิ้งไว้เลยน้องไอ้วอล
นี่เมี่ยงเท่งถิ่งถึงเลยนี่
จัดไป ผมจะซื้อเสื้อขายไหมครับผมโอนเลยเลยครับ ขายแล้วตอนนี้ไม่มีตังค์ละ มึงวางตรงไหนวะไอโก้
ยังไม่ได้ drop ให้เลยพี่
ดีครับน้องๆสวัสดีครับ
เฮ้ยมีหกร้อยจอก่อนไหมชุบจอก่อนไป
ไอวอลมาเลยน้อง เดี๋ยวพี่ไปเปิดเนตรให้ อ้าวเสือให้กูไปชุบอีกไอเวนเอ้ย
เอามาเด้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  โอ้มีการแบ่งด้วยนะไม่ทิ้งมาหมดเลยอะ
สวัสดีค่ะพี่เอ็ม
เชี่ย
ฮะ
ตึงตลอดกาล
โอ้โหมีการแบ่งมาด้วย
สวัสดีพี่เอ็มตึงตลอดกาลขอบคุณครับเดี๋ยวพี่ขึ้นบนนู้นเลย
โคตรเลีย
ปิ้ว
ไอ้ไงพี่เอ็มข้างล่าง
เฮ้ยกูต้อง
ตายเอ็มตายพี่เอ็มตายตัว
โอ้ย
เอ้ยสวัสดีพี่กิตินันเด้อสวัสดีครับพี่
โอ้ตาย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 
หมดยังพี่มันออกหมดยัง
โอ้ยสามตัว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 กูโดน
ยังยัง เต็มเลยอยู่
โอ้
กูโดนหนัก
เต็มเลย
แล้วมันหันไปไหนอ่ะ โอ้ โห
บอกไม่เป็นไรก็มันเมื่อกี้เราจะยิงได้
ฟาด ตกต้นไม้ดิสุ
เป็นจังหวะนี้เป็นจังหวะนี้จะจะยิงได้ นี่มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันจะดาว
หลอนเลย
ตัว
โอ้ยดาวไปหนึ่งแล้วดาวสองแล้วเหลือ
ดาวดาวสองดาวสอง
เฮ้ยเหลือตัวเดียวแม่งเอ้ย ไอ้จอดไหว
ไปผมดิไม่ไปเนี่ย
สวยจอดสวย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 จอดสวย ใจเย็นจอดใจเย็นกูไม่มีไอ้บอลเมื่อกี้ถ้ากูมีไอ้บอลกูรอด
มาดิ พี่โก้ต้องมาเหรอพี่โก้ต้องจุ๊บเอ็มมา
มาแล้ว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 
นี่ไอ้โก้มาแล้ว
ว่าจอไม่มีอะไรเลยมีแค่ปืนกระบอกเดียวกับกระสุนที่สี่นัด
ไหนตัวมันอ๋อ
นั่นไม่จอดจอดไปเก็บของจอด
นี่ไหนพี่
อยู่ตรงไอ้วอลน้องตรงไอ้วอลไอ้วอลซ้ายสุดเลยแถวแถวแท่นกระโดดอ่ะ
เก็บของมาเก็บของไอ้วอไอ้วอพี่โก้ไอ้วอซ้าย กระสุนจะหมดแล้วเราต้องวิ่งไปหามัน
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โกป่าซ้ายเจอ โอ้โห
หรือสองนัด
อ้อมก่อน
สองนัดเขาหัวแดงๆได้ไหมมาดิมาดิ
ไอ้จอดมึงวนไปเก็บของกูเลย
อุ้ย
โอ้ย
เออวนไปเลย ไปหายาก่อนไอ้จอดเดี๋ยวตาย
แต่ตัวมันวะพี่มันอ๋อเห็นละ
นี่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 
ไงพี่โก้พี่โก้ หน้าพี่โก้เลย
พันยาก่อนกล่องนึง
เฮ้ยมันลงมาใหม่ตัวหนึ่ง
โอ้ยสองตัวสองตัว
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
สวยมาดิ
Ing.
มาดิหมดไปดิครับน้อง
หมดที่เลยเหรอ
ปักแอคเออแอคไปทีนึง
สวยสวย
ต้องไปแบบแดง
สวย
สวย
แป๊ดอ่ะต้องไป
เอ
เออ
แบบแดงแป๊ดอ่ะ
อ
มันจะมีใครไหวว่าประเทศไทยเนี่ยกูถามดิ
แอ
เออ
เฮ้ยเล่นยังไงก็แชมป์แม่งเอ้ย
มีไหมอ่ะ เบื่อว่ะไอ้เหี้ย
เบื่อเว้ย
ว่าเล่นไงก็แชมป์
เล่นยังไงก็แชมป์แม่ง
เหรียญไม่มี เหรียญไม่มีจอนมีเหรียญเปล่า
เออไม่ได้ใจไม่เคยไม่มีใครตึงเลยว่ะ
จอนมีเหรียญป่ะน้อง
ฮะ
มีเหรียญไหม
ไม่มีมีดูเหรียญเลยอะ
มีหาร้อยเหรียญอ่ะ
สวย สวย
ไอ้เหี้ยเอ้ยสองสามศพเหรียญไม่มี
ทำไมพี่เล่นสามคนตึงจังเลยค่ะเอาพี่พี่พี่พวกพี่ระดับโลกไง
เอ้า ปกติ
เนี่ยเขาเชิญพวกพี่ไปแข่งอ่ะเออ
คนแข่งก็ยังกดสี่อ่ะ แต่เราแค่สามอ่ะ
ไม่แต่เขาเตือนไปเก่งเราบอกว่าขอตีสามคนได้ไหมก็บอกว่าไม่ได้ก็เลยไม่เก่ง
เออ ก็เลยไม่แข่งเพราะว่าพี่ไม่อยากเล่นทีมสี่ไงมันมันโหดไปไงพี่เล่นแค่สามคนก็พอ
ใช่ มีสองร้อยเหรียญแล้วพี่โก้ มีต้องไม่ต้องมีจบบ้างเหรอวะ
หน้าตู้จอร์ดหน้าตู้
โอเค
สวย ตึงจังเลยขอบคุณครับ
ชุบพี่ลิงขึ้นมาหน่อยเอ้ยพี่เอ็มชุบพี่เอ็มขึ้นมาหน่อยจอร์ด
ทุกคนส่งดาวฟรีหน่อยครับคนดูส่งดาวฟรีได้นะครับตอนนี้เพจเพื่อนมีดาวฟรีนะครับกดไปที่รูปดาวนะครับ
จอร์ดมีชิปป่ะพี่อยากได้ชิปป่ะน้อง
กดไปที่รูปดาวเลยนะครับมันจะมีดาวฟรีอยู่ครับคนละเจ็ดสิบห้าดาวนะครับ
คลิปเหรอ ไม่มีเลยครับ
ทำไมยารู้สึกมันหายาหาเย็นยังวะเกมไหนแม่งขาดนั่นคือขาดเลยอะ
กดไปที่รูปดาวเลยคนดูมันจะมีดาวฟรีอยู่ครับกดไปที่รูปดาวตอนนี้เลยครับมีดาวฟรีคนละเจ็ดสิบห้าดาว แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะเพจเพียมผู้ติดตามจะแปดแสนเจ็ดแล้ว
ก็
โอ้ยบ้านบ้านฟางจริงครับเพียบเลยพี่โก้มาดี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 
มามาตอนพี่ดิบมาละ
รัดคิวก่อนรัดคิวก่อน
โอ้โหไอ้หน้าหนังแตกเลย โอ้ย
พูดได้นะเดี๋ยวของน่าจะมีพี่โก้ อาจจะไม่เห็นตัวมันด้วยคือตัวเดียวเอง
ขอบคุณเจ็ดสิบห้าดาวจาก อยากใครใครคิดขอบคุณครับ
ต้นจูบีเอ็ม
มีดาวฟรีกันไหมทุกคนมีดาวฟรีกันไหมใครมีดาวฟรีส่งได้เลยนะครับ
ก็เก็บของได้นะมีมอเตอร์ไซค์อยู่
ได้ได้ของแน่นจัดอะจอร์ด
มีของปะมีของปะ
ได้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 แน่นจัดอะของแน่นปักเลยอะ
มีเพียบเลยส่งเป็นล้าน
เย็ดเย็ดเย็ดเลยอะของอะ
แล้วกูจะไปยังไงอะเนี่ย อ๋อมีรถอยู่มีรถอยู่
มาได้ไหม
พี่มาเลยพี่
มีรถอยู่
ของเยอะจริง
มีรถสปอร์ต ขอบคุณเจ็ดสิบห้าดาวครับคนดู โหตอนนี้แม่งจนเลยกู ตายรัวๆเลย มาแล้วจ้า
พี่เอ็มพี่ไม่ช่วยผมไปหาหัวหน้าเผ่ามา
ไปพี่โก้
ไอ้จอร์ไอวอยพี่มั้งน้อง
โอ้จอจอจอรอพี่ด้วย
ไอ้บอลมีสองลูกพี่โก้มีกี่ลูก
สิบลูกอ่ะไปจอพี่ไปได้
เอาไอวอยให้กูก่อนดิเฮ้ย
มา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  จอดไป จริงแล้วพี่
ไปอ่า
ไอ้ควายมันระเบิดครับไอ้โง่
เอา
อ้าวพี่โก้
เอาตามมาตามมา
มันคือระเบิดพี่บอกว่ามันคือระเบิด
เออ มึงทิ้งระเบิดมัน
หนีดิจอดระเบิดแล้วก็หนีดิน้อง
ไม่ใช่ไปถึงนี่ได้ไปอ่ะเมื่อกี้มันคือระเบิด
อ๋อเอาระเบิดเหรอ
มึงให้มาทำ
ข้างหน้า
ไปไปไป
ส้นตีนเลยครับระเบิด
พี่โก้ข้างหน้ามันยิงกัน ผมมันท้ากันพี่โก้มันท้ากันมันท้ากันมันท้ากัน
มาไปเลยน้อง
ว้า
เท่เกินรถเขาเท่กันเกิน
ไอ้หนุ่มควันแดงไอ้หนุ่มควัน
เอาแล้วครับตอนนี้อยู่กับกอริลลาแอฟริกานะครับผม
เล็กน้อย
ลามีวอครับผมว้า
ด้านหน้าด้านหน้ามี ขวาขวาจอด
ว้าเอา วันนั้นก็มีเอา
นี่นี่เดี๋ยวหน้าพี่ มาดิ
ทำไมระยะใกล้แบบลากไม่ขึ้นเลยวะเนี่ย
มาดิ มาดิ
เออมาดิ
มีเป้าตึงวันนี้น้อง
หรือเปล่า
ไป
เออไหน
ไม่เห็นมีตึงๆเลยว่ะ
เอ็มแปดแน่เลย
ตอนนี้ทั้งสีผมทั้งทรงผมตัด ตัดตามน้องเอ็มแล้วอ๋อจัดไป จัดไปเลย มันทรงมันเท่ไง
กอริลลาเขาชอบกินอะไรพี่กอริลลา
ถามพ่อมึงดูดิครับโทรไปถามดูสิ
<laughs> เออโทรไปถามดิ
พี่โก้ไปขึ้นรถพี่โก้ไปขึ้นรถเอามัน
เป็นกำลังใจด้วยนะขอบคุณ ฝากส่งดาวฟรีเป็นกำลังใจพี่เอ็มด้วยนะครับตอนนี้เพจพี่เอ็มมีดาว
เอามันอีกแล้ว
เอามันเอามัน
ฟรีนะครับ
จอร์จโดนหัวแล้วจอร์จร้อยหกแปดร้อยหกแปดน็อกโอ้เอาคาชุดไปเลยไม่ยาก
เอามัน
ส่งดาวฟรีกันได้เลยนะครับตอนนี้เพจพี่เอ็มมีดาวฟรีคนละเจ็ดสิบห้าดาวนะ
แตกน้อง
ไว้
ครับ
มาดิ หาเอ้ยเจอลูกลิงดิเป็นไงอ่ะหัวแตกไปดิ
ส่งดาวฟรีให้พี่เอ็มหน่อยคนดู แล้วก็ทุกคนอย่าลืมกดติดตามเพจนะครับเพจพี่เอ็มผู้ติดตามจะแปดแสนแปดแล้วนะครับ
นอกวงนอกวงมีอีกน้อง
โอ้โหควายกูยิงห้านัดเลย เกือบซีเบ้งเท่งเลย เอ้ารถกู
อุ้ยอุ้ย
ตอนนี้ผมส่งดาวให้อีกนะครับขอบคุณครับ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเฮ้ยจอผู้หญิงจอผู้หญิงอย่ายิงอย่ายิงจออย่ายิง
ทุกคนส่งดาวฟรีกันได้นะครับส่งดาวฟรีให้พี่เอ็มหน่อยนะครับเพจพี่เอ็มมีดาวฟรีนะครับ
กำลังจะง้างแล้วเมื่อกี้ใส่แม็กแล้ว
แล้วก็ตอนนี้นะครับผู้ติดตามพี่เอ็มจะแปดแสนแปดแล้วนะครับฝากกดติดตามด้วย
อ่าอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
อีนางงูพิษมึงอย่างงูพิษมึงอย่างงูพิษ
นี่ยออยู่ยออยู่ยออยู่ยอ
เออโอเค อ้
อย่า
อยู่
าว
ลืม
เอาเหรียญให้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 
สามหนึ่งดิ โอ้ยเหรียญแปดพันเอาไหมอีหนูมาเอาเหรียญแปดพันอีหนู
เหรียญหกร้อยเอาไป
เหรียญแปดพันอีหนู
เอาไปเลยหกร้อย ไอ้จ๊อบมึงให้มันเท่าไหร่อ่ะ
มีร้อย <laughs> ไม่
ไอ้มึงไม่ต้องให้มันหรอกมึงเก็บไว้อมเถอะจริงๆแค่นั้นอะ
มามา มีแปดพันมีแปดพันแปดพัน
ไม่ เขาบอกว่าถึงจอยมีเท่าไหร่จอยก็ให้หมดตัวหรือเปล่าพี่เอ็มมีล้านหนึ่งพี่เอ็มให้สองหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มึงมีกี่บาทล่ะมึงมี
จอยมีสี่ร้อยจอยก็ให้สี่ร้อยเลยให้หมด้ตัว
โอ สี่ร้อยกูก็กล้าให้สี่ร้อยครับล้านหนึ่งมึงให้ล้านหนึ่งเลยแหละครับมันก็ไปหาผัวใหม่สีโง่
<laughs> มันได้ตามมันก็ชิงดิครับ
เออ เออมันได้ตังค์ก็หนีดิ
เออไปดิเอ้าดูดิมันงูพิษไม่ล่ะให้เหรียญไปไม่ไปชุบด้วย
แต่ แต่เขาก็เห็นความจริงใจของจอยนะมันจอยให้หมดเลยจอยมีเท่าไหร่จอยก็ให้หมดเลยอ่ะ
แต่มึงให้สี่ร้อยไงมึงไม่ได้ให้ล้านหนึ่งเหมือนกูไง มึงมีล้านหนึ่งมึงให้ล้านหนึ่งเลยเหรอครับ
เอาเขาก็ไปดิครับรออะไรอ่ะ
เออ
เข้ากีบเมฆดิครับ
เขาได้ล้านหนึ่งเขาก็หายดิครับน้อง
เออ
เขากลับมาอีกทีคือวันที่ตังค์หมดดิ
ใช่เหรอ
เออมึงโง่จังเลยเนี่ยมึงไม่ทัน
กูไม่เห็นร้อน
อ้าวนี่ไง
มึงไม่ทันผู้หญิงเลยอ่ะ
เลยอ่ะ
เออ
เพราะกูไม่ร้อนน่ะ
โดนผู้หญิงเลย
เนี่ยที่มึงโดนผู้หญิงหลอกตลอดเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ
เออต้องกลับไปให้คุณครูติวให้เรา
ดูดู
เออ
หมอติว เดี๋ยวเอามันคาชุดหน่อยดิ คาชุดนั่นหนึ่งนะ
โอ้โหไม่โดนหัวเบิ้ลเลยว่ะ
FC จากสปป.ลาวครับ
FC จากสปป.ละ
คาชุดไปหนึ่ง เตรียมยอดนี่นี่ตัวมันนี่ตัวมัน
พบศัตรูแล้ว
อ่าเหลือมึงคนเดียวละ ไอ้ไอ้ด็อก
มันแอบอยู่มันแอบอยู่
โอ้มีการต่อยด้วยเว้ยเว้ยเว้ย
เออ
อย่าเหลี่ยมนะอย่าเชิงหมาเตอะนะ เอาไป
อุ้ยโดนหัวด้วยนะ
โอ้ อืม มาดิครับน้อง
มาเด้น้อง
อย่าทำตัวแบบเท่หลาย เฮ้ยพี่เอาปืนให้มันปะเอาปืนให้มันปะเราดูครบเหรียญปะไอ้วอลให้มันดิ จอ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 ทำปืนให้มัน เอาดูดิมันเหลี่ยมแน่มันเหลี่ยมแน่พี่เอ็ม ให้มันให้มันมันเหลี่ยมแน่ ยิงเฉยๆดิจอจอจอไปน็อกวงดิจอไปน็อกวงดิ พี่เอ็มแกล้งวิ่งขาดิพี่เอ็มแกล้งวิ่งขาดิพี่เอ็ม คราวนี้มันจะเอามันจะเหลี่ยมใครพี่เอ็มลองแกล้งวิ่งขาดิพี่
มึงจะเหลี่ยมหรือเปล่ามึงจะเหลี่ยมหรือเปล่า ส่งดาวฟรีได้นะครับตอนนี้เพจเพียมมีดาวฟรีคนละเจ็ดสิบห้าดาวนะครับ
เอาแล้วเอามึงเลือกเลยมึงจะเอาใครเอามึงเลือก
กดไปที่รูปดาวนะครับมันจะมีดาวฟรีอยู่นะครับคนละเจ็ดสิบห้าดาวนะครับ
เอาแล้วลังเลอยู่ไอ้เหี้ยถ้ากดตัวซ้ายปุ๊บตัวขวายิงต้องยิงตัวซ้ายก่อนแล้วตัวขวายังไง
เพจเพื่อนมีดาวฟรีนะครับคนละเจ็ดสิบห้าดาวนะครับ
จะเหลี่ยมวะพี่เอ็ม
มันกำลังคิดอยู่ตอนเนี้ยมันกำลังคิดอยู่มันจะเอายังไงดี
เอ้ยแกล้งแกล้งจอจอแกล้งวิ่งไปตายวงกันดิจอจอไอ้แกล้งวิ่งไปตายวงจอ
มันได้
เดี๋ยวให้มันเลือกเอาพี่หรือพี่เอ็มจะเอาใคร เอ้ยเดี๋ยวพี่ตายวงเองจอจอพี่ตายวงก็จอ ไปเลยไปเลย
เอาดิมึงจะเอายังไง
เตรียมถ้ามันเกี่ยวปืนพี่ตั้งให้วอยนะพี่เอ็มพี่ตั้งเลยนะ
อ้าวอ้าวอ้าว มันถือปืนแล้วอ้าวอ้าวอ้าว
ไอ้ควายไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหอะไรวะแม่งเอ้ยกูผิดพลาดเลยแม่งกูเล็งหัวมันแล้วกูเสียไปตั้งไอ้วอแม่งเอ้ย โอ้ย โอ้พลาดพลาดพลาดคนดู